ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเคด้วย ใช่ ก็ Survive the Night เขาก็มี mini update มาละ ก็จะเป็นอัปเดตของ skin ผีทั้งหมดเลยนะ เป็น4 skin slasher ก็เผื่อ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าตัวผีมันคือตัวอะไรก็ตัวนี้แหละ ใช่ ไอตัวนี้แหละ <laughs> ไอตัวนี้แหละ มันสามารถทะลุของได้ easy <laughs> แค่นั้นแหละ แล้วก็จะมีเป็น new skin gear อันนี้ พวกนี้ก็ผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่รู้ ไอ้4 skin slasher เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขึ้นภาพให้ ก็จะเป็นผีประมาณนี้แหละ ก็จะมี4ตัว ก็ไปเก็บกันได้นะ มันไม่ได้อยู่ในร้านค้าของฟีเจอร์นะ ไม่อยู่นะ อ้อ จริงๆก็ว่าละ ก็ไอ้2 gear skin ก็น่าจะเป็นไอ้2อันนี้แหละ เพราะเหมือนแปลกตาที่สุด น่าจะมาใหม่อ่ะฮะ ไอ้พวก skin ผีเนี่ยน่าจะอยู่ในกล่องแหละ ไม่ได้อยู่ในหน้าฟีเจอร์ เพราะฉะนั้น ใช่ มันเป็น mini update นะ อัปเดตน้อย ก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> ปิดคลิปอย่างรวดเร็ว มาไวไปไว ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า